<laughs> กุ้งเต้นค่ะ ล้างแล้วเด้อ ดงๆค่ะ ปรุง หอมค่ะ หอมหัวแดงค่ะ พริกค่ะ พริกเขียว พริกแดงค่ะ บักเขือคืนค่ะ มะม่วงเปรี้ยวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้จะใส่มะม่วงเปรี้ยวนะคะ มีตะไคร้ก็ใส่ตะไคร้ค่ะ มื้อนี้คร้านซอยค่ะ บ่ใส่ ใส่บักกอกลงไปค่ะ ใส่เลย ขี้มือเฮา เฮาก็กินเองค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ชูรสค่ะ ใส่น้อยแซบน้อยค่ะ ใส่เยอะแซบ <laughs> ข้าวคั่วค่ะ โอ้ แม่นบักพริกค่ะ พริกผงค่ะ ใส่พอดีแซบเฮา ข้าวคั่วค่ะ คน เป๊ะ พริกอีก เทละจ้ะ ง่ายซะเหลือเกิน เต้นโดะเต้นดง น้ำลายแตก ใส่หอมเข้าไป ใส่กับ โอ๊ย ไม่ ลืม ยอดผักกาด อัน ยอดใบบักกอก ยั่ว กว่าสิได้กิน บักกอก ถ้าใส่บักเขือคืนแล้วมันสิหอม กับหอมแดง ยอดบักกอก ขี้นก ลวก ครับ ผักกะเดา กระโดน โอ้ย ใส่ยำมะม่วงน้อยใส่ มันจะหอมค่ะ ใส่ผักชีใบเลื่อยแค่นั้น โอ้ย ข่าอ่อน เหนียวบ้านๆ ต้องเรา โอ้ มันแห้งคอ ผักเม็ก ซื้อมามัดละ5 บาท10 บาท ฝาดฝาด ส้มส้ม มะเขือ ไทบ้านปลูก ผักปลอดสารพิษ ปิ้งปลาเด้อ เข้ากันดีดีค่ะ กระโดน ใบทอดนี่มันๆเนี่ย ยอดบักกอก กินกับลาบแซ่บแซ่บค่ะ เฮ็ดยากหยังเนี่ยก้อยกุ้งง่ายๆ หอมแดง แซ่บเนี่ย ลูกโดดด้วย คุณดังตึ้ง ว้า เปรี้ยวๆ อร่อย ขี้นก ค่ะ ใส่ผักแพรวพร้อม หอมหอมสะระแหน่นำค่ะ สมพอดีเลย ไม่ต้องพึ่งมะนาว อร่อย ผักหลายๆปานใดที่ยั่ว <laughs> นอนกัดกินมัน ว่าสิกินอยู่เด้อค่ะ อ้ายท่านผู้ชม ไป แจ่วปลาแดกเบิ่งแน่เนาะ ปิ้งปลาแหม แจ่วปลาแดกแหม มื้ออื่นไปซื้อปลาเผามากินก่อนนะบ่า ว่าแล้วก็ได้ เนี่ย กินแนวบ้านๆ จั่งซี้ แซ่บ ใส่บักม่วงหน่อย หอมหอม เพื่อ บ่ม้มมือ ใส่ซ้อนตั้งโดน เฮาก็คิดพ้อมือเจ้าของ โอ้ กลับก็หันลืมใส่ไมค์ ส้มดี รสดี ไปแล้วเนาะ มันสิยาวโพดค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ